สวัสดีครับผมกบฟู้ดทรัคครับวันนี้นะครับกบพาทุกคนมาดูรถยนต์ก่อนส่งมอบเช่นเคยครับคันนี้สวยมากๆเลยนะครับทำบนรถกระบะแคปแบบยกสูงนะครับบนยี่ห้อฟอร์ดนะครับมาพร้อมคอนเซปต์ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับ เดี๋ยวกบจะพาไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างสีสันแบบไหนแล้วก็ข้างในเนี่ยจะทำอะไรกันบ้างแล้วก็เปิดเป็นร้านอะไรไปดูกันครับ จากภายนอกนะครับเป็นรถยนต์ฟอร์ดแบบแคปยกสูงสไตล์ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับลูกค้าเนี่ยขอคอนเซปต์มาประมาณว่าขอรถดุดุเท่ๆเหลี่ยมๆหัวรถเนี่ยลูกค้าก็จะออกแบบมาให้กบเนี่ยว่าชอบสไตล์แบบนี้กบก็จะผลิตแบบนี้ให้เลยนะครับแต่ที่สำคัญคือยังเก็บของได้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวตู้เป็นวัสดุ ผนังแบบกันร้อนนะครับจุดเด่นเลยคือเบาแน่นอนกันร้อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นฉนวนกันไฟลามในตัวด้วยทุกๆคันของกบนะครับย้ำเลยนะว่าไม่มีโครงเหล็กรับประกันได้ว่าไม่หนักรถแน่นอนครับตัวรถยังคงเปิดปีกได้ซ้ายขวาสองด้านนะครับท้ายรถกระบะเดิมยังคงสภาพไว้ไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถใหม่ป้ายแดงของลูกค้ามาเนี่ยจะเสียหายนะครับยังใช้งานได้ดีปกติและก็ที่สำคัญคือ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเบื่อสไตล์แบบตู้แบบนี้ยกออกไม่มีปัญหานะครับยกได้เลยกระบะ liner เดิมก็ยังไม่มีปัญหาไม่เสียด้วยนะครับเดี๋ยวกบจะพาไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงกันบ้างสวยแน่นอนไปดูกันครับ ลืมบอกไปว่าคันนี้นะครับเขาเปิดเป็นร้านขายป๊อปคอร์นนะครับข้างนอกสีน้ำเงินดุดันไม่เกรงใจใครนะครับข้างในแบบหวานๆเลยเป็นร้านขายป๊อปคอร์นนะครับอร่อยด้วยนะครับแอบชิมก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวกบพามาดูภายในกันเลยภายในเนี่ยเป็นสีชมพูหมดเลยแล้วก็ที่พื้นเนี่ยปกติก็จะเป็นอลูมิเนียมกันรอยต่างๆคันนี้เป็นพื้นไม้กันน้ำแบบสวยๆเลยเหมือนพื้นบ้านเลยนะครับให้อารมณ์แบบถอดรองเท้าอยู่บ้านชิลๆสบายๆเลยนะครับแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยก็มีบาร์ บาร์เนี่ยมันจะยื่นออกไปสำหรับเอาไว้วางของนะครับโดยปกติเนี่ยกระบะจะเป็นรถพวกซูซูกิหรือแบรนด์อื่นๆที่เป็นโตโยต้าที่เป็นรถเปิดปีกหมดเลยเนี่ยกระบะมันจะเปิดได้ใช่ไหมครับอันนี้กระบะมันเปิดไม่ได้โจทย์ลูกค้ามีอยากวางของได้เราก็ใช้วิธีทำกระบะขึ้นมานะครับให้มันเปิดจากกระบะอีกทีนึงนะครับแล้วก็ยื่นออกไปนะครับเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุต่างๆนะครับแล้วก็ตั้งได้เลยหน้าร้านฝั่งซ้ายก็วางของนี่เลยมีบาร์กันตกพร้อมฝั่งขวายื่นออกไปนะครับพร้อมกับอุปกรณ์การวางของลูกค้าคือตู้ป๊อปคอร์นแล้วก็ทำขอบกันตกทำลูกยางอย่างดีหมดเลยนะครับปลั๊กไฟเต้าเสียบเบรกเกอร์เต็มทุกมุมใช้งานสะดวกแน่นอนซิงค์น้ำปั๊มน้ำไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีหมดทุกอย่างนะครับนี่เลย นี่ที่เก็บของหัวรถ ซิงค์น้ำตรงนี้นะครับที่เก็บของข้างล่างก็ยังได้อยู่นะครับนี่เปิดมาก็เจอถังแก๊สปั๊มน้ำซิงค์น้ำมีพร้อมนะครับ ปั๊มน้ำชิวๆแรงๆนี่เลยเปิดปุ๊บโอ้โหแรงเลย เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติใช้งานได้รับประกันได้ว่าไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับหัวรถเก็บของได้เหมือนเดิมอย่างที่บอกไฟส่องสว่างปลั๊กไฟเต้าเสียบเบรกเกอร์สายไฟพร้อมครบทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ลูกค้าออเดอร์มาว่าต้องการสไตล์แบบนี้กบก็จัดให้ตามต้องการได้เลยครับและสำหรับรถขายของนะครับเท่ๆสวยๆแบบนี้ออกแบบได้ตามต้องการด้วยนะครับระบบน้ำไฟพร้อมต่างๆเลยบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถทำรถสวยๆแบบนี้ออกมาได้แล้วนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการออกแบบและออปชั่นของลูกค้าด้วยนะครับยังไงนะครับลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษากบได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำโทรคุยกันก่อนได้ครับ และสำหรับคลิปนี้กบต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามใน YouTube กันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ